สวัสดีครับ พบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับที่ PeterGBS Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ปุ้ยจะมาสอนวิธีการเกากีตาร์นะครับเหมือนเดิมแหละ แต่ก็คือเราจะเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปโดยการมีทำนองเสริมเข้ามานะครับ โดยคลิปนี้พี่ปุ้ยใช้กีตาร์ที่ตั้งเสียงเป็นอ่า E Standard Tuning นะครับก็คืออ่าน้องๆตั้งตามนะครับ สายหนึ่งเสียง E สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A และสายหกเสียง E อ่าเพลงนี้นะครับอ่าคลิปนี้พี่ใช้คอร์ดจับง่ายๆสองแบบนะครับ ก็คือหลักๆก็จะเป็นจับแบบฟอร์มคอร์ด C แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็คอร์ด G มีอยู่สองฟอร์มแบบนี้นะครับ อ่า น้องๆฝึกจับ C แบบนี้ ทีนี้วิธีการเล่น นี่พี่จะเกานะครับ พี่จะเล่นสายห้า แล้วก็สายสี่ แล้วก็ใช้นิ้วนางนะครับ อ่า หรือใครจะถนัดนิ้วกลางก็ได้ แล้วแต่นะครับ ให้โดนสายสอง สายสามก็จะเป็นห้าอ่าห้าสี่สองสามอ่า ฝึกอย่างนี้ก่อน อืม ถ้าใครใช้ปิกเกาก็จะเป็น แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นในระหว่างที่เราจับคอร์ด C ฟอร์ม C อยู่ พี่จะเลื่อนมาอีกสามช่องนะครับ อ่า เลื่อนมา นี่ก็จะเริ่ม จับเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่เราเราก็ดีดเหมือนเดิมเลยห้า สี่ สอง สาม ถ้าใครใช้นิ้วก็จะเป็นอย่างนี้ คอร์ด C เลื่อนมาอีก ตัวนี้มันก็คือคอร์ดเหมือนกับ อ่า เป็น root ของ D นั่นเองนะครับ เหมือนเรา อ่าแต่จะเป็นฟอร์มแบบนี้ แล้วก็มาคอร์ด G ทีนี้คอร์ด G พี่ปุ้ยเกาหก สาม สอง หนึ่ง สาม สองอ่า หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สอง อ่าน้องฝึกอย่างนี้ก่อน อ่าอันนี้ก็คือ pattern หลักๆที่เราฝึกเนาะก็ให้เราฝึกทีนี้อาจจะเพิ่ม อ่า แบบนี้พี่ปุ้ยเล่นสายสามนะครับสไลด์จากช่องที่สามเนี่ย สายอ่าสายสามเนี่ยช่องที่สองโทษที สไลด์มาช่องที่สี่ แล้วก็เล่นสายสอง ช่องที่สาม อ่าพอเล่นรวมกันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้วิธีการ อาจจะเห็นว่าบางทีพี่ปุ้ยก็ใช้นิ้วก้อยเล่น คอร์ด G บางทีก็ใช้นิ้ว อันนี้แล้วแต่นะคือบางจังหวะพี่ก็เล่น จับแบบนี้ เพราะว่า ทำไมเหตุผลที่พี่ที่ปุ้ยจับคอร์ด G แบบนี้ อ่าเพราะว่าต่อไปพี่จะเล่น C เห็นไหมนิ้วไม่ต้องเคลื่อนเยอะ นี่ถ้าพี่จับคอร์ดถ้าพี่จับคอร์ด G อย่างนี้ต่อมาพอจะมาเล่นคอร์ด C พี่ต้องเปลี่ยนนิ้วเยอะ อันนี้คือบางทีเหตุผลบางบางอย่างพี่จะจับก็คือ รูปฟอร์มนิ้วมันจะเปลี่ยนไป G แบบนี้หรือ G แบบนี้ อันนี้แล้วแต่พวกเราถนัดนะถนัดแบบไหนก็จับแบบนั้น นะครับไม่มีผิดถูกเพราะว่าเอาแค่จุดมันตรง นะครับแบบฝึกหัดนี้เหมาะกับการฝึกสามารถนำไปต่อยอด สามารถนำไปต่อยอดได้หลายนะครับอย่างอย่างเพลง อ่า สิบแปดฝนของพี่เสือธนพล อ่าแบบนี้ก็คือมันจะขึ้นต้นประมาณเนี้ย อ่าจะแบบ C แต่เลื่อนมาดีอันนี้พี่ปุ้ยก็ได้แนวคิดมาจากตรงนั้น แล้วก็เพลงฉันไม่ใช่ของอ่าหินเหล็กไฟ เนี่ยมันจะมี อ่าพี่ปุ้ยก็เลยว่าเห็นว่ามันมีความน่าสนใจก็เลยนำมาสร้างเป็น pattern นะครับ pattern ง่ายๆให้กับ น้องๆที่กำลังฝึกเกาอยู่ได้ฝึก ตัวนี้ก็คือเราเน้นไปที่การการดีดนิ้วโป้งให้มันโดนสาย root อย่างเช่น C สาย root อยู่ที่ อ่าสายห้าตรงนี้เนาะ อ่าพอเราเลื่อนมา เราก็จะได้เป็นเหมือนเราเล่นคอร์ด C แล้วก็ D G อ่าเพราะฉะนั้นคอร์ด progression มีแค่นี้ C D G โดย C กับ D เนี่ยเราเล่นแค่นับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่าก็คือ หนึ่ง สอง เปลี่ยนอ่าจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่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  ไม่ให้ฝึกอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือวิธีการที่ปุ้ยเล่นทั้งหมดนะครับ อาจจะแยกฝึกก็ได้อาจจะฝึก C หรือ อันนี้ก็คือบางคนอาจจะ อ่าจะเล่นสายสามก่อน อ่าค่อยไปสายสองบางคนอาจจะเล่น สองค่อยมาสามเพราะฉะนั้นลองดูว่าเราถนัดแบบไหนเพราะว่าบางครั้งพี่ก็เล่นแบบนี้ แบบนี้ บางครั้งก็เล่น เพราะฉะนั้นการเรียงสาม สอง หนึ่งเนี่ยไม่มีผิดถูกนะแล้วแต่เราเราถนัดแล้วแต่เราชอบแล้วก็แล้วแต่ feeling ใน บริบทนั้นๆด้วยอันนี้ก็คือเราสามารถฝึก ปกติเนี่ยพี่จะเล่นสาม สอง หนึ่ง อันนี้คือเราเล่น สี่ สอง สาม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามนิ้วเนี่ยมันจะเรียงตลอดเวลา แบบนี้นะครับหรือใครจะเล่นแบบ เล่นสายหนึ่งด้วย แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ก็หาลูกที่มันเสริมเข้าไป นี่ให้มันมีความน่าสนใจขึ้น โอเคครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังฝึกเกากีตาร์นะครับสำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้พี่ปุ้ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์อ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ก็ สถานการณ์บ้านเมืองเราก็ไม่ค่อยดีนัก เราก็สามารถที่จะผ่อนคลายนะครับ อ่าโดยการฝึกกีตาร์นะครับ แล้วก็ อ่าเรียกได้ว่า ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดเนาะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะไม่อยากให้ทุกคน วิตกกังวลมากจนเกินไป จนไม่เป็นอันทำอะไรนะครับการฝึกกีตาร์ก็ยังคงดำเนินต่อไปสำหรับ channel ของพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก supporter ถ้าใครอยากจะเป็นผู้สนับสนุนพี่ปุ้ยก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนได้ข้างล่าง สามสิบห้า บาทเท่านั้นก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันช่องนี้ให้เติบโตไปด้วยกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์และมีสาระสำหรับน้องๆด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยมีคำถามข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปในทุกๆคลิปนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะเข้าไปเฉลยไปตอบคำถามให้นะครับก็ ลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับสวัสดีครับ
You're far away and yet so close. Yeah, I feel that. Yeah, I feel that. Yeah, you're up in space. You're inside the noise. I can feel you. Mm. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come home to me. Once you're